สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมารีวิว
ใช่ มันเล่น
ดินเบาค่ะ
เมา
ขอดูดินเบาหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
สีอะไรคะ
หนูสีชมพูค่ะหนูสีเหลืองค่ะ
ลิ โอเค แกะมาเลยค่ะ อยากดูเนื้อของดินเบาจังเลย ก็จะมีถุงซิปล็อกนะคะ แกะกันเลย
ว่ามันเหนียวอ่ะ โอ้
นี่ไงดึงออกมา มันยืดได้ เนี่ยเนื้อเนื้อของมันเป็นแบบนี้ อ่ะ ลิต้าลองดึงออกมา ไหนลองใช้สองมือดึง ยืดยืดมันเหมือนสลามไหม
เหมือนค่ะ
แต่ว่ามันไม่ติดมือใช่ไหม นี่ไง เนื้อมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยมันก็ออกได้
ยังมีอีกค่ะ ว้ายของหนูยืดเลยของหนูยืดมาก
อ่าแล้วหนูก็ ปั้นให้มันเป็นก้อนรวมกันได้
แต่หนูแต่ไม่เหมือน
อ่าให้ รวมกัน อืม แค่ยืดก็สนุกแล้วเนาะ ไหนยืดให้ดูหน่อยค่ะ
ของเรายังไม่ได้เลย
รอแป๊บนึงค่ะ <laughs> เราจำโหด
ออกก่อนดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันเลอะ
มันไม่เลอะหรอก เพราะว่ามันไม่ใช่น้ำไง หนูลองยืดสิ ต้า ดึงแล้วยืดสิ
เออ
นี่ไง โหทำเป็นเหมือนโรตีเลย ใส่ไหม
เดี๋ยวหนูขอดูก่อนว่ามันมีอีกไหม
โอ้ อ้าว ดึง อุ๊ย
ถ้าดึงแรงเกินไปดึงเบาๆหน่อย
เออ อย่างนั้น
ริมด้วยงาน
เด็ดได้เลย เล่นได้นานเลยนะคะ เด็กๆ พวกเธอปั้นอะไรกัน
หนูจะปั้นหมีกับรถ
อันนี้ อันนี้รถใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่รถ
หนูจะปั้นหมี
มีล้อ อันนี้ล้อรถ
ปั้นหมีก่อน
คนนี้ปั้นเป็นอะไรคะ
ที่รัก
ยีราฟนะคะ ไหนหัวยีราฟคะ
หนูปั้นหมีนะคะ
หมี
แกะ แล้วมันเลอะเทะ
โอ้ย
ตาตาตายืนโอ้ ระวังด้วย
เอย่าเอย่ามาใกล้ๆ ซูมเฉพาะตรงนี้พอ นี่เฉพาะนี้นะ หนึ่ง สอง สามอ่ะดูเนื้อนะ เนื้อละเอียดมาก เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
เห็นค่ะ
นี่คือนาฬิกาข้อมือ
ว้า เดี๋ยวอีกก้อยรีวิวหนู
ทางนี้ไปแสง
นวดนวดบีบ
ได้อยู่ได้อยู่
นวดนวดบีบบีบได้แล้ว
อืม อืม ยืดมาก ขอดูใยหน่อยค่ะ ว้าว สวยมาก
เดี๋ยวจิ้มมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ๆอือฮึ อย่าเอามือจิ้มนะ อืม
ตัว
นะอืม
เก่งนะ